สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงวันนี้เราพาทุกคนทุกท่านมาเดินตลาดบ้านราชภัฏนะคะ ตลาดบ้านราชภัฏเปิดทุกวัน อังคารและวันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้ตรงกับวันพฤหัสที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะเราเดินเข้ามาในหน้างานก็เห็นจะมีโปรแกรมงานอยู่นะคะทุกคน ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ หก นะคะ มีนาคมวันเกษตรนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตลาดกันดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้างนะทุกคนเนาะ เราเข้ามาก็จะเป็นฝั่งนี้ก็จะเป็นอาหารนะคะ ค่ะ มากมาย ตลาดบ้านราชภัฏนะคะ ก็จะมีประกวดร้องเพลงนะคะ ทุกคนประกวดร้องเพลง ทุกวันนะ เดี๋ยวเราคอยไปดูหน้าเวทีว่ามีอะไรกันบ้าง นี่ก็จะเป็นลูกชิ้นนะคะ ทุกคน น้ำลำไยนะคะ ตลาดบ้านราชภัฏก็เปิดมาได้ประมาณเกือบเดือนแล้วนะคะทุกคนเนาะ อาหาร
ฉันคนเดียว รอฉันแค่คนเดียวเธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม
สวยสวยสวย ภายในตลาดนะคะ ก็จะขายของเกษตรของพื้นบ้านนะคะทุกคน อยู่ด้านหน้าเลยนะคะ พิเศษนะคะ ในงานก็จะมีประกวดร้องเพลงนะคะ กะหรี่ปั๊บ ซาลาเปา ซาลาเปาอุบลราชธานีเหรอคะ กะหรี่ปั๊บซาลาเปา บาร์บีคิวนะคะ นั่นก็จะเพลงอยู่ด้านในนะทุกคนนะ นั่น ย้อนแสงนิดนึงนะ เอฟ ซี ย้อนแสงนะคะ หามุมนี้นะคะ รูปปลาน่ารักมากนะคะของดีจากชุมชนสู่ชุมชนตลาดบ้านราชภัฏนะคะ ก็จะมีการ งานเล่นประกวดร้องเพลงนะทุกคน เนาะ เขาเปิดช่วงบ่ายนะคะ เอฟ ซี ช่วงบ่ายนะคะ ย้อนแสงต้องหามุมด้วยนะทุกคน อ๋อเขามีเห็ดนะ มีเห็ดนางฟ้านะ เหมือนของเขาเขียดนะทุกคนเนาะ มีส้มตำนะทุกคน เราไม่รู้ว่าด้านหน้าเวทีเขากำลังประกวดอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะ ว่าเรามีอะไรเขามีอะไรกัน นี่จะเป็นโรงเรียนศึกษา วันนี้ก็มีงานอะไรกันเลย ต้องมาดูนะทุกคน สวยงามนะ อันนี้คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะ เนี่ย คณะวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี ไปดูนะคะทุกคน บอกอย่าง น้องขายไส้กรอกนะ สวัสดีค่ะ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  ใช่ขายน้ำพริกกับไส้กรอกเหรอคะ หน้าตาดีทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน อันนี้ของคณะวิทยาศาสตร์เหรอ เทคโนโลยีนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ขอดูอาหารหน่อยนะคะ
อยากกินหวานกินหวาน จ้า
น้องก็ขายไส้กรอกนะคะวันนี้มีประกวดอะไรคะ ข้างข้างบนเหรอ ก็มีงานทุกวันเหรอจัด วันอังคารพฤหัส ทุกคน วันอังคารกับวันพฤหัสนะคะตลาด บ้านราชภัฏก็จะมีโชว์นะคะทุกคนเนาะแล้วก็เห็นว่ามีโปรแกรมงานอะไรคะวันเกษตรเหรอ
ขออนุญาตถ่ายรูป ขออนุญาตถ่ายรูปเลย
โอเคนะคะ
สามสอง รูปครับสาม
ก็มาถ่ายรูปนะคะทุกคนไป อันนี้ก็มีงานงานโรงเรียนนะคะกล้องใหญ่นะตลาดนัดสร้างอาชีพ อันนี้ก็ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะมาขายกล้วยค่ะ
ขายกล้วยเหรอคะอ้าวย้อนแสงลูกมาฝั่งกัน อันนี้ อะไรนะ
ขายกล้วยนะคะ
ขายขายกล้วยอยู่อะไรหมวด
กล่องละยี่สิบห้าบาทค่ะห้ากล่องหนึ่งร้อยค่ะ
หมวดวิชาอะไรคะหมวดอะไรคะ
อันนี้ก็กล้วยหอมทองปทุมนะคะปลูกเองค่ะ
เหรอคะ
คณะมนุษยศาสตร์สาขาภาษาอังกฤษครับ
อ๋อสาขาภาษาอังกฤษเหรอคะ
ใช่ครับ จะมีความเป็น international
Yes international
สวย นะคะ
อร่อยมากเนี่ย present มาแล้ว
อร่อยมากนะคะกล่องยี่ห้าเลยลูกโอ้ครับผม
ใช่ครับของในยี่ห้าบาทครับ
ร้อยยี่สิบห้าค่ะ
คือจะมีความเป็นอินเตอร์
นะคะ โอเคที่น่ารักค่ะขอบคุณค่ะสวยนะคะลูกโอเคค่ะไป แม่เก็บงานก่อนนะคะ ค่ะทุกคนก็มีงานอันนี้ก็จะเป็นงานฝีมืออันนี้อะไรคะ ยาถูพื้นนะคะ เท่าไหร่คะนี่ กระปุกถุงเท่าไหร่คะ อ๋อเหรอคะอันนี้ล้างจานกับถูพื้น เขามี กลุ่มอันนี้ด้วยนะคะทุกคน เนี่ย ถ้วยกาแฟแล้วก็ หมากด้วยที่ตำหมากด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็น โอเค การจัด สำรับ อาหารพื้นถิ่นนะ ประกวดการจัดสำรับอาหารพื้นถิ่น ผมลูกหลานได้ชมกันนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงก็พาทุกคนทุกท่านนะคะมาที่ตลาดบ้านราชภัฏสุรินทร์นะคะก็จะมีการจัดอาหารนะ ประกวดหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะทุกคน นะ เดี๋ยวเราดูแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวค่อยไปแล้วกันเนาะ สวยงามมากเลยนะทุกคน ก็เป็นกิจกรรมของกลุ่มนักเรียนนะ กำลังทำอาหารกันนะคะ เดี๋ยวเรารอดูนะคะทุกคน รอดูนะคะว่าก็จะมีอาหารมีอะไรให้ชมนะคะวันนี้ สักครู่หนึ่งนะคะ นี่คือบรรยากาศตลาดบ้านราชภัฏสุรินทร์นะคะก็ทุกวัน ทุกวันอังคารและก็วันพฤหัสบดีนะคะ เราก็จะมีการประกวด ของทางมหาลัยด้วย เราเดินแบบนะ เป็นงานในรั้วมหาลัยเนาะ เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ ในวันนี้นะคะ ก็มาได้นะคะทุกคนเนาะ มาได้ นะคะ เขาจัด นะคะแล้วก็ของขายกันนะคะ ก็จะกลุ่มมหาลัย ราชภัฏสุรินทร์นะคะ ก็จะมีการประกวดนะ อืม โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวแอดมิน พาทุกคนทุกท่านมาชมบรรยากาศก็อ่อนอย่างยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะได้รับความบันเทิงจากเราบ้างไม่ก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัย เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สนใจมาเดินตลาดนะคะ ตลาดบ้านราชภัฏนะก็เปิดทุกวันอังคาร และก็วันพฤหัสบดีนะคะ ก็มาเที่ยวจับจ่ายใช้สอยกันได้เลยนะคะ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะสุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้มินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ